เราขยะไปทิ้งกันเถอะ
ขณะที่นักเรียนทั้งสามคน
โอ้
ได้นำขยะ
ได้ขยะมาเยอะเลย
ในถังขยะของโรงเรียนไปทิ้ง
ขยะ
เขาสังเกตพบว่า
นี้เอาไปทำประโยชน์อะไรได้นะ
มีขวดพลาสติกจำนวนมาก
เก็บเก็บไปเถอะ เดี๋ยวถ้าว่ามีเวลาว่างเราก็เอามาทำสิ่งประดิษฐ์
เขา จึงพูดคุยกันว่า จะนำขวดพลาสติกเหล่านั้น
โอเค มาเก็บกัน
ไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง และพวกเขาก็ได้เก็บขยะเหล่านั้น
ได้ขวดพลาสติกมาเยอะเลย
ที่พวกเขา ได้ขวดพลาสติกจำนวนมากพวกเขาได้พูดคุยกันว่าจะนำขวดพลาสติก
เราว่าจะเอาไปทำถังขยะ เธอว่าดีไหม ดีเลยงั้นไปกันเลยไป
นำไปใช้ประโยชน์ และ ได้ชวนเพื่อนๆมาร่วมทำด้วย ขวดพลาสติกจำนวนมากถูกเก็บมากองไว้ในบริเวณโรงอาหาร เด็กๆได้ช่วยกันคัดแยกขวดตามขนาดต่างๆ และนำขวดทั้งหมดนั้นนำมาประดิษฐ์เป็นของใช้ที่สามารถนำมาใช้จริงได้ โดยเด็กๆได้แบ่งหน้าที่กันในขณะที่ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองนั้น ก็ได้มีการปรึกษาหารือกันระหว่างเพื่อนๆด้วยกัน ทำให้งานที่ได้รับมอบหมายบรรลุล่วงไปด้วยดี ขอขอบคุณ นายจิรศักดิ์ นุ่นปาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าบันได คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านท่าบันได พร้อมนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก